สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนทนายตั้มประกาศพรุ่งนี้แก๊งบนเรือโดนแจ้งข้อหานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานบางอย่างเตรียมที่จะมีการยื่นฟ้องร้องบุคคลที่อยู่บนเรือประกอบกับมีหลักฐานข้อมูลสำคัญยืนยันว่ากล้องวงจรปิดช่วงเวลา 22:32 น.แตงโมได้อยู่บริเวณหัวเรือพร้อมกับใครบางคนบนเรือและการตกเรือไม่ได้ตกบริเวณท้ายเรือตามที่ตำรวจและคณะทำงานได้มีข้อมูลต่อมาทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดยังได้โพสต์ระบุข้อความว่า 28 มีนาคม 65 เวลา 10 นาฬิกา ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีทนายรัชพลศิริสาครจะเข้าแจ้งความคนบนเรือข้อหาแจ้งความเท็จและข้อหาทำลายพยานหลักฐานเพื่อให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนและดำเนินคดีบุคคลที่ต้องรับผิดคดีแตงโมต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ